สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้เรามาอยู่กับ Plant vs Zombie ใน part ที่ 6 กับด่าน Night Level ที่ 3 นะครับ ไปกันเลยครับ ด่านนี้นะครับจะใช้ได้ไม่เกิน 750 พระอาทิตย์นะครับ เราก็ยังจะใช้ตัวฟรีนะครับ แล้วก็ตัว Sun Shroom เป็นตัวหลัก แล้วก็เป็นตัวที่เราได้มาใหม่นะครับ Fume Shroom เห็ดมีปืนบนหัว ซึ่งมันจะราคาถูกมากๆ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น Walnut Pea Shooter แล้วก็ Repeater นะครับ แล้วก็จะมี Snow Pea ซึ่งมันราคาแพงหน่อย เพราะเราไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว เราจะใช้แค่ตัวฟรี แล้วก็ตัว Sun Shroom แล้วก็ตัว Fume Shroom นะครับ เป็นหลักสำหรับด่านนี้ ไปเลยครับ เริ่มต้นมาเราก็วาง Sun Shroom ไปก่อนนะครับ ตามด้วยตัวฟรี Night Shroom หลักๆก็เน้นตัวฟรีไปก่อนนะครับ มากันแล้วครับ ซอมบี้ เน้นตัวหลักไปก่อนเลยครับ เราจะเน้นกันที่ตัวฟรีนะครับ รอบนี้ ซึ่งมันจะใช้ไม่เยอะมาก เริ่มมาทีๆแล้วนะครับ เริ่มมากันถี่แล้ว จัดไปเรื่อยๆได้เลยครับ ตอนนี้สันชลูมเราก็เต็มแล้วครับ 2 แถว เราจะพอกันแค่นี้ ดูซิว่าฟูมชลูม จะใช้ได้ถึงไหนนะครับ ตัวถือบานมุ้งลวดมาแล้วนะครับ ล่วงไปแล้วครับ บานมุ้งลวดเรา ที่เหลือก็จะเน้นเป็นตัวฟรีนะครับ เพื่อดักทางไว้ ตัวใส่หมวกมาแล้วนะครับ ดูท่าทางแล้วจะ ไปไม่ถึงไหนสักเท่าไหร่นะครับ ที่เหลือเราก็จะอัดเป็นตัวฟรีครับ เน้นๆ แล้วเวฟใหญ่ก็มาแล้วนะครับ มีตัวอะไรออกมาบ้าง เรามาดูกัน เราจะไม่เติมเห็ดเพิ่มแล้วนะครับ เราจะมาดูว่าเวฟใหญ่จะไปได้ถึงไหน ตอนนี้ตัวฟรีเราตายไป2แล้วครับ 3แล้วครับ แล้วก็ไปไม่ถึงไหนนะครับ เราก็ได้ตัวใหม่มาอีกหนึ่งตัวนะครับ เราไปดูกันเลย ตัวใหม่นี้มีชื่อว่า Grave Buster นะครับ เป็นตัวที่สามารถ กิน ป้ายสุสานเพื่อที่ไม่ให้ซอมบี้โผล่ออกมานะครับ ครับ เราไปกันต่อดีกว่ากับด่านถัดไปครับ กับด่านที่4ครับ ไปเลยครับ เราก็จะใช้ตัวเดิมนะครับ Sun Shroom แล้วก็ Night Shroom Fume Shroom Walnut แล้วก็ ตัวกินป้ายสุสานนะครับ Grave Buster ส่วนที่เหลือ เราก็จะใส่ตัวอะไรไปก็ได้ครับ ครับจัดไปครับ เราก็จะมาแผนเดิมนะครับใส่ซันชลูมแล้วก็เน้นตัวฟรีนะครับ เน้นไปที่ตัวฟรีครับด่านนี้ เหมือนเดิม เริ่มมาแล้วนะครับ ซอมบี้ ตัวแรก ด่านนี้จะมีเว็บใหญ่2เว็บนะครับ เรามาดูกันว่าเราจะรอดถึงไหนนะครับ ไปครับ ซอมบี้ตัวแรกหัวหลุดไปแล้วครับ ตัวต่อไปเริ่มมากันแล้วนะครับ มากันเรื่อยๆครับ กินป้ายหลุมศพไปก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้มีที่วางนะครับ มาแล้วครับตัวเน้นๆเริ่มมากันแล้วนะครับ ตอนนี้ ซันชลูมเราก็เต็มแถวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้เราก็จะเน้นเป็นตัว ฟูมชลูมนะครับ ไปกันต่อเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ฟูมชลูมเราเต็มแถวแล้วนะครับ เราก็จะเน้นตัวกินสุสานนะครับ กินสุสานเพื่อให้ซอมบี้ในเว็บใหญ่ออกมาได้น้อยลงนะครับ เราจะกินสุสานไปเรื่อยๆแล้วก็จะวางตัวฟรีไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแถวหลัง เราก็จะวางเป็น ตัวสโนพีนะครับ ตัวยิงน้ำแข็ง เพื่อที่ชะลอ พวกซอมบี้ด้วยนะครับ ให้มันเดินช้าลงเราจะได้มีเวลานะครับ มาแล้วครับตัวโดด ข้ามรั้วมาแล้วครับ ใช้เกฟบัตเตอร์ กินป้ายสุสานไปเรื่อยๆนะครับ พร้อมกับ เติมตัวฟรีไปเรื่อยๆ ด่านนี้เริ่มมาเยอะแล้วนะครับ เริ่มมากันเยอะแล้ว ไม่รู้ว่าเวฟใหญ่จะมากันเยอะแค่ไหน มาแล้วครับ ตัวที่เรารอคอย ถือมุ้งลวดครับ จะไปได้ไกลแค่ไหนครับเรามาดูกัน เพราะตัวมุ้งลวดนี่จะมีพวกทนทานสโนพีนะครับมันจะไม่โดนความเย็น มันจะเดินต่อไปได้เรื่อยๆ รู้สึกว่าถ้าตัวถือมุ้งลวดออกมานี่ มันจะไปได้ไกลอยู่นะครับ เห็ดเราหายไปถึง 2-3 ตัวเลย เอาละครับ ตัวเน้นหนักเราเริ่มมาแล้วนะครับ เราจะเสริมไปเรื่อยๆ กองกำลังของเรา เวฟสุดท้ายมาแล้วนะครับ นำโด่งมาเลยคือตัวกระโดดข้ามรั้ว ตามมาด้วยฝูงซอมบี้ แล้วก็ตัวถือมุ้งลวดนะครับ เราจะไม่เติมแล้วนะครับตอนนี้ เรามาดูกันว่ามันจะไปได้ถึงไหน ตัวข้ามรั้วกินไปแล้วตัวถือมุ้งลวดกินไปแล้วครับหนึ่ง ตัวที่สองจะหายหรือไม่ครับหายไปแล้วครับสองตัว ตัวถือมุ้งลวดกิน เห็ดเราไปได้ถึงสองตัวนะครับ ครับ แล้วเราก็ได้ สมุด อัลมาแนกมานะครับ สมุดนี้ ใช้ทำอะไรล่ะครับเพราะว่าสมุดนี้ใช้ ดูตัว ที่เราผ่านมาทั้งหมดนะครับว่าเราเจอตัวอะไรมาแล้วบ้าง ครับ ไปกันต่อเลย อัลมาแนกนะครับ เราก็ใช้สำหรับดูทั้งซอมบี้แล้วก็ต้นไม้ครับ ที่เราเคยมีมาทั้งหมดนะครับ ส่วนซอมบี้เราก็ ตัวที่เราเคยเจอมาทั้งหมดนะครับเราไปดูรีวิวกันเลยครับ กับสมุดอาร์มาแนกครับ เรามาดูฝั่ง ต้นไม้ก่อนนะครับ ฝั่งต้นไม้เราเคยมีตัวอะไรมาแล้วบ้างทุกคนก็น่าจะเคยเห็นแล้วนะครับ จะมี ตัว P Shooter นะครับ ตัวนี้เป็นตัว damage ธรรมดาครับ ระดับ normal recharge ค่อนข้างเร็วนะครับ ราคาก็100 บาทตามที่100พระอาทิตย์ตามที่ เคยเห็นนะครับ ตัวต่อไปครับ Sunflower ครับ ระดับธรรมดานะครับ โจมตีไม่ได้แต่ recharge ค่อนข้างเร็ว ส่วนราคาก็คือ50พระอาทิตย์นะครับ ตัวต่อไปเป็น Cherry Bomb นะครับ Cherry Bomb คือ ระดับแรงมาก แล้วก็ เลน ก็จะเป็น ออซอมบี้ทั้งหมดนะครับ ในระดับกลางนะครับคือจะตายหมด แล้วก็ใช้ได้ครั้งเดียวนะครับ ระดับ recharge ก็คือ ช้ามาก ราคาก็ ประมาณ150พระอาทิตย์นะครับ ก็ถือว่าอยู่กลางๆครับไม่แพงมาก ตัวต่อไปก็จะเป็นวอลนัทนะครับ ความทนทานค่อนข้างสูงนะครับ ระดับ recharge ก็จะช้า ราคาก็ถูกอยู่นะครับ ไม่แพงมาก คือ 50 พระอาทิตย์นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น Potato Mine หรือไอตัวระเบิดใต้ดินนะครับ damage ก็จะอยู่ระดับสูงนะครับ แล้วก็ซอมบี้ในระยะใกล้ๆนะครับ จะตายทั้งหมดครับ ระยะใกล้ๆคือหมายถึงในช่องเดียวนะครับ จะตายทั้งหมด แล้วก็ใช้ได้ครั้งเดียวนะครับ เรามีการ delay นะครับ ก่อนที่ว่าจะทำงานนะครับ ระดับ recharge ก็คือ slow นะครับ cost ก็จะอยู่ระดับต่ำนะครับ ก็คือ 25 พระอาทิตย์ ตัวต่อไปจะเป็น Snow Pea นะครับ damage ระดับ normal นะครับปฏิกิริยาคือทำให้ซอมบี้เดินช้าลงนะครับ recharge ค่อนข้างเร็วนะครับ ราคาก็ 175 พระอาทิตย์ ตัวต่อไปจะเป็น Chomper นะครับ damage ก็คือครั้งเดียวตาย range ก็จะเป็นระยะสั้นครับ ระยะไม่ไกลมากคือช่องต่อช่อง แล้วก็จะพิเศษก็จะเป็น delay นานเป็นพิเศษนะครับ recharge ก็ค่อนข้างเร็วนะครับ ราคาก็ 150 พระอาทิตย์ ตัวต่อไปจะเป็น Repeater นะครับ หรือตัว double ถั่วยิงถั่วแบบ double นะครับ damage ก็ระดับ normal ครับ ระดับธรรมดากลางๆ ก็ยิงถั่วได้ครั้งละ 2 เม็ดนะครับ ระดับ recharge ก็เร็วนะครับ cost ก็อยู่ที่ 200 ตัวต่อไปจะเป็นพับชลูมหรือที่ผมเรียกว่า Night Shroom นะครับ คือ damage ระดับ normal ระยะยิงก็จะไม่ไกลมาก ถ้าเป็นตอนกลางวันก็จะเป็นตอนนอนหลับอยู่นะครับ ก็คือไม่สามารถใช้ได้ Recharge ก็ค่อนข้างเร็วอยู่นะครับ ส่วนราคาก็คือของฟรีครับ ไม่ต้องใช้พระอาทิตย์ ตัวนี้ถ้าเป็นด่านกลางคืนนะครับ จะใช้ได้แบบ ค่อนข้างดีนะครับ ทั้งเป็นตัว กันซอมบี้ไม่ให้เข้ามานะครับ เป็นตัวถ่วงเวลาซอมบี้ไม่ให้เข้ามา แล้วก็เป็นตัวทำลายซอมบี้ค่อนข้างใช้ได้อยู่นะครับ ตัวต่อไปนะครับ Sun Shroom หรือเห็ดพระอาทิตย์นะครับ ตัวนี้ ค่อนข้าง ช้านะครับ ถึงระดับปานกลางนะครับ แล้วก็จะหลับเวลากลางวันนะครับ recharge ค่อนข้างเร็ว ส่วนราคาก็ 25 พระอาทิตย์นะครับ ไม่แพงมาก จะใช้ดีช่วงกลางคืน ส่วนกลางวัน มันจะหลับครับ ครับตัวต่อไปเลย จะเป็น Fume Shroom นะครับ damage อยู่ระดับ ปานกลางนะครับ แล้วก็ จะทะลุตัวซอมบี้ที่ถือประตูได้นะครับ ระยะก็ ซอมบี้ที่อยู่ในระยะนะครับ จะตายหมดนะครับ ตัวนี้ก็จะหลับตอนกลางวันเหมือนกันนะครับ recharge ค่อนข้างเร็ว ส่วนราคาก็ 75 พระอาทิตย์นะครับ ครับผมไปตัวต่อไปกันเลย Grave Buster นะครับ หรือตัวกินสุสาน ตัวนี้วิธีใช้ก็คือใช้ครั้งเดียว ต่อหนึ่งหลุมศพนะครับ Special ก็คือทำให้หลุมศพหายไปนะครับ recharge ค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็ราคาก็ 75 พระอาทิตย์นะครับ ครับสำหรับ ฝั่งต้นไม้ ก็มีแค่นี้นะครับที่เรายังได้มา ที่เราได้มาเพิ่งมีแค่นี้นะครับ แล้ว ฝั่งถัดไปนะครับก็จะเป็นฝั่งซอมบี้ ตัวที่เราเคยเจอนะครับ ก็คือซอมบี้ธรรมดา การเดินค่อนข้างช้านะครับ ตัวต่อไปจะเป็นซอมบี้ถือธงครับ Flag Zombie การเดินค่อนข้างช้า ความทนทานก็ เหมือนกับซอมบี้ธรรมดานะครับ ตัวต่อไปจะเป็นซอมบี้หัวกรวยครับ หรือ Conehead Zombie ระดับความทนทาน อยู่ระดับปานกลางนะครับ ตัวต่อไป เป็นซอมบี้กระโดดข้ามรั้วนะครับ หรือ Pole Vaulting Zombie ระดับความทนทาน ค่อนข้าง อยู่ระดับปานกลางนะครับ ส่วน speed ค่อนข้างเร็วถึง ระดับธรรมดาหลังจากกระโดดแล้ว Special นะครับ จัมป์หนึ่งครั้ง ตอนที่มีอะไรขวางข้างหน้านะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวซอมบี้กระแป๋งนะครับ หรือ Bucket Head Zombie ความทนทานค่อนข้างสูงนะครับ ตัวต่อไปจะเป็นซอมบี้อ่านหนังสือพิมพ์ หรือ Newspaper Zombie ความทนทานต่ำนะครับ ความเร็ว ระดับปานกลาง ถึงค่อนข้างเร็วนะครับ หลังจาก หนังสือพิมพ์หลุดจากมือไปแล้วนะครับ ครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นซอมบี้ถือประตูนะครับ หรือ Screen Door Zombie ความทนทานต่ำนะครับ ถ้าในมือยังถือประตูอยู่คือความทนทานก็จะค่อนข้างสูงนะครับ จะแพ้ตัว Fume Shroom นะครับ เพราะ Fume Shroom นี่สามารถทะลุประตูได้นะครับ การโจมตีของมัน ครับผมวันนี้ก็จบกันเพียงแค่นี้นะครับ เรามาต่อกัน ใน EP ที่ 7 ในวันพรุ่งนี้นะครับ ครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย